ค่ะอยากจะถามว่า
ยืนได้ไหมไม่เห็นอ่ะ
โอ้จัง
มันจะโหเลยก็โถนตีปากให้ สะบิดสะบิ้งเหลือเกิน
ค่ะขอแบบวิธีหาความฝันของตัวเองหรือสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆได้ไหมคะเพราะหนูเป็นคนที่แบบเวลาศึกษาสิ่งที่ตัวเองชอบทุกๆเรื่องค่ะเจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกแบบไม่ชอบหรือแบบไม่อยากทำมันแล้วอะค่ะ
เรา หมายถึงยังไงไม่ค่อยเข้าใจ
ก็แบบเวลา หนูเป็นคนที่อยากทำทุกอย่างพอทำแล้วมันก็แบบรู้สึกไม่ชอบก็เลยหาสิ่งที่มันชอบจริงๆไม่ได้
คือตอนนี้กูไม่ใช่ว่ากูงงคำถามกูงงมือมึงมากเลย
เอ้า
มือมึงคือแบบไปซ้ายไปขวามาก acting แบบสุดยอดมากเลยนะ คือเราทำอะไรเดิมเราอยากทำหลายอย่างถูกต้องไหม อยากทำหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
แต่มาทำไมนะ
รู้สึกไม่ชอบ
ไม่ชอบ อะไรของมึงวะ มึงอยากทำหลายอย่างแต่ไม่ชอบแล้วมึงจะอยากทำทำไมเนี่ยมึงไม่ชอบ
ก็แบบอยากหาสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะก็เลยทำหลายๆอย่างไปเลย
อ๋อแล้วไอ้สิ่งที่เราทำชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ชอบมันก็เลยหาไม่เจอสักทีอะค่ะ
สมมุติเราไม่ชอบทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็ไปทำอย่างนี้เหรอเพื่ออยากรู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่ไปทำไม่รู้เหรอมันไม่ชอบ
ตอนทำมันก็มีชอบมากแต่ก็ไม่ชอบ
กูว่ามึงสับสนในตัวเองอะล่ะ
หนูกำลังหาสิ่งที่ตัวเองชอบก็เลย
มึง อะไรอะที่มึงชอบผู้ชาย
ไม่หนูไม่ชอบผู้ชายหนูชอบผู้หญิง
อ๋ออ่ะก็อย่างนี้ก็แสดงว่าตัวเองหาสิ่งที่ตัวเองชอบเจอแล้วไง
ไม่หมายถึงความฝันค่ะ
ความฝันมึงฝันว่า
ฝัน อยากทำอะไรทุกอย่าง
คือจะเป็นทุกอย่างเลย แต่ไม่รู้จะเป็นอะไร
ใช่
วิธีการคือง่ายๆตั้งสติ ตั้งสติแล้วคิดดีๆมันต้องมีสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่แค่เรายังหาไม่เจอการที่เราหาไม่เจอไม่จำเป็นจะต้องไปแสวงหาทุกอย่างจนกว่าจะเจอมันจะเสียเวลา มีอาหารอยู่10 อย่างจะเลือกกินอาหารที่ชอบมันไม่จำเป็นต้องไปกินทีละจานก็ได้ หน้าที่เราคือแค่ลองชิมมันอะ ลองชิมมันถ้าเราชอบเราเลือกได้เราไม่ชอบเราก็ปัดออกแต่เราไม่จำเป็นต้องไปลงมือทำทุกอย่างอย่างจริงจังแล้วไปนั่งรอว่าเอกูชอบหรือไม่ชอบไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะเราไม่สามารถวิ่งทำทุกอย่างในโลกนี้จนหมดได้เพราะอะไรตายก่อนมันมีหลายอย่างมากมายที่เราอยากจะทำหรือมีตั้งมากมายที่เราจะสามารถทำได้ ดังนั้นวิธีการคือบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาอะไรเราทำไปตามเหตุตามปัจจัยในชีวิตเราใช้ชีวิตไปตามปกตินี่แหละเดี๋ยววันหนึ่งมันไปทำตรงไหน มันก็จะรู้เองว่าอันเนี้ยชอบหรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็เดินหลีกออกถ้าชอบก็ทำต่อไป ดังนั้นวิธีการไม่ใช่เดินไปหาอันนี้ไม่ชอบเดินออกอันนี้ไม่ชอบเดินออกอันนี้ไม่ชอบเดินออกอันนี้มันเสียเวลา วิธีการใช้ชีวิตไปตามปกติมีโอกาสในการทำอะไรค่อยไปทำในสิ่งนั้น เมื่อทำแล้วมันเกิดชอบขึ้นมาเราค่อยลงมือทำต่อไปแต่ถ้าทำแล้วมันไม่ชอบก็แค่เดินออกมาแล้วก็รอว่าโอกาสอะไรจะกลับเข้ามาให้เราทำใหม่ก็ค่อยทำ ดังนั้นไม่ต้องไปขวนขวายทำอะไรตลอดเวลาหน้าที่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีในปัจจุบันอะไรมีโอกาสเข้ามาค่อยลงมือทำ ทำแล้วไม่ดีค่อยเปลี่ยนใหม่โอกาสมาใหม่ค่อยทำ แต่อย่าเดินเข้าไปหาทำทุกอย่างมันเสียเวลาชีวิตเพราะฉะนั้นหน้าที่เราแต่ถ้าเราทำแล้วมันสามารถพัฒนาชีวิตเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้แล้วเป็นบทเรียนประสบการณ์กับชีวิตเราทำไปเลยไม่ผิดอะไร ดังนั้นค่อยๆหาไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องกังวลไม่ต้องจำเป็นว่าต้องรู้เดี๋ยวนี้ก็ได้ไม่จำเป็นมันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เหตุของปัจจุบันดีอนาคตย่อมดีดังนั้นถ้าเราปัจจุบันเนี้ยเราทำดีทุกอย่างอนาคตย่อมดีแน่นอนแต่เราทำปัจจุบันไม่ดีอนาคตย่อมดีไม่ได้ ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
สาธุ